ดันขึ้น อย่า เอาไปใส่นู้น เอาไปใส่ทีนี้
ไม่พองไม่พอง
เอาไม้พองช่วยเลย
ไม่พอง
ดันดันดัน
ไม่พอง
คัดอย่างน้อยสองอันสามอันครับ คัดเข้าไปข้างใต้ ไม่เอาปลายเอาปลายเอาปลาย
ไป
ยกขึ้น ยกขึ้น สอดอย่างนี้ สอดเข้าไปคัดตรงนี้
เออ
ถือไว้หลัง ยกขึ้น
เอาไม้พองมาเลยเลย
เออไปอีก
ไม่พองมาไม่พองมาอีกไม่พอง
สามเสียงก็พอแล้ว มันจะขวางทาง เออ ดันช่วยกัน ตรงๆค่อยๆค่อยๆพร้อมๆกัน พร้อมกันให้สัญญาณพร้อมๆกัน
อุ้ยผู้ใดเฮ็ด
ดันขึ้น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดันขึ้นอย่าอย่า
ฟังนี่ฟังนี่เอาฟังนี่มาก่อน
อ่ะดันขึ้น ดันพร้อมๆกันพร้อมๆกัน
ระวังระวังระวัง
ค่อยๆค่อยๆอ่ะสวมสวมเอาขึ้นสูงอีกสวมสวมเร็วสวมมาใส่หลักค่อยๆลงค่อยๆค่อยๆค่อยๆรับรับทีนี้ค่อยๆลงค่อยๆลงรับอีกรับอีกเออรับอีกเอาไม้ออกเอาไม้ออกค่อยๆวางเออค่อยๆใหญ่ใหญ่โดนชนวนนะระเบิดนะค่อยๆวาง
อีเกตออก
เออเก่งมากเก่งมากอ้าวเข้าที่ครับ